ยิว ฉัตรมงคลสามี “เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นโพสต์เฟซบุ๊กฟาดแรงขอบคุณที่ทำให้รู้สันดานคน ชาวเน็ตแห่ถามสนั่นหมายถึงใครกันแน่ เพิ่งจะจับมือผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าไปได้ไม่นานสำหรับยิว ฉัตรมงคลสมแก้ว สามีหนุ่มสุดหล่อของนักร้องสาว “เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น หรือ “เจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุที่ล่าสุดวันที่ 5 สิงหาคม 66 ก็มีเรื่องให้ขาเมาชวนติดตามกันอีกแล้ว เพราะหนุ่มยิวได้ทำการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กฟาดถึงใครคนหนึ่งว่าเหตุการณ์ทำให้รู้ถึงสันดานคน ความว่าขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สันดานของแต่ละคน ซึ่งแม้แต่นักร้องลูกทุ่งหนุ่ม เบิ้ล ปทุมราช เต้ยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่าสู้ๆนะครับน้องชายยะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนนั่งไม่ติดที่ เพราะไม่รู้ว่าหนุ่มยิวไปเจอกับเหตุการณ์อะไรเข้าถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียแบบนี้ แต่อย่างไรก็ดีแม้จะไม่รู้ว่ายิวโพสต์ฉะถึงใคร เหล่าแฟนๆ ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เช่น สู้ๆครับพี่ชาย ให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ support ครับ จุลภาค ดีมากสู้ๆต่อไปน้องชาย เป็นกำลังใจให้มีสตินะครับ อันนี้จริงครับ แรงเหลือเกิน จุลภาค เกิดอะไรขึ้นนะคะ จริงที่สุดค่ะบอส สู้ๆครับปะป๊ายูยูคนเก่ง เป็นต้น สำหรับต้นเหตุที่ทำให้หนุ่มยิวต้องออกมาโพสต์เดือดนั้นจะมาจากไหน ก็คงต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้จากเจ้าตัวกันต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เดอะไทเกอร์จะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้ง